สวัสดีค่ะ พี่น้องขาพบกับจัยซัง พารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยฮานอยนะคะ วันที่สองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะก่อนเราคำนวณนะคะ ใจก็จะพาไปดูวันที่หนึ่งมีนาก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะ หนึ่งมีนานะคะพี่น้องคะใจให้เด่นเฉพาะกิจสองและหนึ่งเด่นพิเศษเก้าและแปดเด่นปกติหกและห้าเด่น วี ไอ พี สี่และสาม เด่นรวมทุกรอบเก้าและหกนะคะ เฉพาะกิจนะคะบนมาห้าเจ็ดสามล่างศูนย์สี่นะคะเด่นแยกหลุดนะคะเด่นรวมหลุดนะคะเข้าคู่ด้านบนศูนย์สี่สี่ศูนย์นะคะพี่น้องเด่นสี่นะคะวันนี้นะคะกับเก้าเนาะพี่น้องเด่นประจำวันนะคะพิเศษจะให้เก้าและแปดบนมาเจ็ดสองเจ็ด ล่างหนึ่งแปดนะคะมาคู่สองเจ็ดแล้วก็คู่หนึ่งแปดนะคะเด่นมาแปดนะคะเด่นแยก ปกติจะให้หกและห้าหลุดนะคะบนมาหนึ่งศูนย์สองล่างเก้าสาม เข้าคู่ศูนย์สองด้านบนนะคะพี่น้องคะแล้วก็มาเด่นรวมนะคะเด่นเก้านะคะเด่นแยกหลุดนะคะ วี พี จะให้สี่และสามบนมาศูนย์แปดสี่ล่างแปดเก้านะคะพี่น้องเด่นแยกมาสี่เด่นรวมมาเก้านะคะวันนี้หกหลุดนะคะ มาต่อนะคะมาลุ้นกันนะคะวันที่ สองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะสองมีนาใจก็เอาผลการออกรางวัลหนึ่งมีนาสี่ตัวบนมาคำนวณนะคะปกติพิเศษ วี ไอ พี ปกติหกหนึ่งศูนย์สองพิเศษหนึ่งเจ็ดสองเจ็ด วี พี สามศูนย์แปดสี่นะคะ หกบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกเจ็ดบวกสองบวกเจ็ดนะคะพี่น้อง บวกสามบวกแปดบวกสี่นะคะได้สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดลบหนึ่งเหลือสี่สิบบวกหนึ่งได้สี่สิบสอง จะจะจับสองตัวเหมือนเดิมนะคะวันนี้ถ้าใครอยากได้สามตัวเอาสี่มาด้วยเช่นนะคะ สี่ศูนย์สี่ สี่ศูนย์สอง สี่ศูนย์ห้าก็แล้วแต่ชอบนะคะพิจารณาชอบได้เลยนะคะพี่น้อง ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้านะคะจับสองตัวนะคะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งหนึ่งถึงหนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่ง เจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองหนึ่งถึงสองเก้า สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด แล้วก็สองเก้านะคะ ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้า ใจมักศูนย์หนึ่งพี่น้อง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด แล้วก็ศูนย์เก้านะคะ หนึ่งหนึ่งถึงหนึ่งเก้า หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้าค่ะ สองหนึ่งถึงสองเก้านะคะ สองหนึ่งหนึ่งสอง สองสาม สองสี่สี่สองด้านหน้านะคะ สองห้า สองหก สองเก้านะคะพี่น้องค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ ประมาณนี้ค่ะ คู่ด้านบนนะคะสำหรับ เอฟ ซี ใหม่นะคะ ใจไม่ให้ได้เอาทุกคู่นะคะ คือ คู่หาความน่าจะเป็นนะคะ ให้ดูตัวเด่นก่อนค่อยตัดสินใจคู่ด้านบนว่าชอบตัวไหนนะคะ มาดูตัวเด่นนะคะ เด่นเฉพาะกิจนะคะพี่น้องคะอยู่ที่สี่และสาม พิเศษนะคะ ห้าและสี่ ปกตินะคะ สองและหนึ่ง วี ไอ พี นะคะ หนึ่งและศูนย์ เด่นรวมทุกรอบเลยนะคะ อยู่ที่ศูนย์และสองนะคะพี่น้องคะประมาณนี้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนหรือจะจับยังไงเดี๋ยวใจพาจับดูนะคะ สี่นะคะ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ สี่สองสองสี่ หรือ สี่สามสามสี่ สามสี่สี่สาม สามศูนย์ศูนย์สาม สอง สองสาม สามสองนะคะ จับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องน้อยต่อไปก็ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าสองสองห้า หรือ ห้าสี่สี่ห้า นะคะ แล้วแต่มักต้องพี่น้องเนาะพิจารณาชอบนะคะ แล้วก็ดูคู่ด้านบนด้วยว่าชอบหรือเปล่านะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เลขเด่นประจำวันคือเลขห้าและเลขศูนย์ เบิ้ลประจำวันนั้น ห้าห้า นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันหมานค่ะพี่น้องคะ สวัสดีค่ะ